นี่ครับผลงาน แหล่าสุดครับ
ผลงาน อยากกินปลากระบอก
ขาด้นแล้ว <laughs> นี่ครับ
อืม
กระบอกไซส์สวยๆเลยครับ
ไอ้บอกไม่รู้ มาแล้วอีกก็มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยนะ
อืม
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
ไม่ได้เราไปยืนในน้ำอย่างนั้น
อยากกินปลากระบอกจะได้ไปตลาด
เอาหินออกก่อนหินออกก่อนเดี๋ยวแหขาด
เออ
เอาหินออก
โอ้หลายละหินก่อน
มาทำไมอ่ะ โอ้บอกขนมมาด้วย
นี่ครับนายพราน
อืม
โอ้ยหกหมดแล้ว โด้ไปกินแล้วโด้
โอ้ เป็นสิบ
ทั้งหินทั้งแห ทั้งหินทั้งป้า
อืม
อันนี้ปลาขวดปลาขวดก็มี
โอ้ปลากระบอกของแก่นั่นน่ะ
ขอให้บอก <laughs> ปลากระบอก
ปลาหินปลาขวด
โอ้เสียนแห ว่าแต่จะเอาแต่ปลาแต่เอาหอนหินเนาะ
โน่ไปกินขนมนั่น โน่ นู่น
แต่ว่าวานลงป้านี่หน่อยมันแลนทั้งรางปูดเป็นฝูงเลยไหม
เนาะ
เวลาเขาเล่าขึ้นไหม
นี่ไงวะ เออนี่มาปลากระบอกนักสมีหน้าวะ เอาดูผลงานเดี๋ยวเก็บก่อนเนาะ
โอ้ยดูเพลงหัว
ครับรวบรวมผลงานหนึ่ง หนึ่งตัว ช่อนใต้เลยนะบอยเรียกว่าช่อนใต้เหรอ
บอกไอ้บอกฮะ
ช่อนใต้หรือกระบอก
ไอ้บอกบ้าน
เหรอ
เอองี้บอกบ้านไอ้งี้บอกใต้นี่นี่บอกใต้แบบนี้นี่
บอกงาน เนี่ยนะเอ้
เออนี่กระบอกใต้
นี่บอกใต้นี่นี่
ย
เออ
บอกบ้านไปงู้นนู่นนู่น
นี่กระบอกใต้นายพรานเขาบอกนายพราน
ในพาน
อันนี้ก็บอกบ้าน
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านท้องทะเล
ผู้เชี่ยวชาญ
มาใส่เลย
เฮาบ่ฮู้ละบ้านเฮาบ่มีทะเลเว้ย
บ่มี ปลาขาวปลาขาวปลาซิวอ้าว
สิวอ้าวใหญ่ กี่ตัวนับด้วยดิ
ไม่รู้ว่ากี่ตัวแล้วนี่ละสามสี่ห้าแล้ว
จะได้รู้ไอ้
ได้หม้อนึงละ
แปดเก้าสิบ
เออเนี่ย เนี่ยเวียงทีหนึ่งได้หม้อหนึ่งอ่ะ
อืมนี่เวียดได้หม้อพอดีเนี่ย
หม้อ
เออไป เนี่ยไม่เสียเที่ยวนะที่โทรตามเนาะเซียนปลาบอก <laughs> เซียนปลาบอก เออไปส่งมือสมัครเล่นมา
แหมกำลังสวยนี่กำลังกำลังสวยเลยมึงแดดเดียวมึงเอ้ยอย่างนี้เลย
มา survey ก่อนนะ
เออ
ไม่ไม่แดดเดียวก็ต้มเค็มมึงเอ้ยเนี่ยนี่นี่
ไม่ เป็นไร
ทอด ทอด
โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมด
แดดเดียว
ไม่หมด
แค่นี้
ต้องแดด
ยังเหลือ
โอ
เดียวไอ้เหี้
อีก
้ย
ยจริง
เป็นสิบ
โอ้โหของแท้
ไดโต้สิมันสิรุดอีกไหมมันมันสิรุดตีนยำเขาดึง
เออนั่นละ
อ่า ออกไป
เพราะมัน มันตัวกลมไงมันไม่มีเงี้ยงมันจะ ลอยหนีนะมันจะชนไปเลย
เก่งได้มันเก่งละนี่
โอ้ยนี่ไซส์เล็กมาแล้ว
เว้ย
ไซส์เล็ก
รสชาติไม่มีแล้วเว้ย
ฮะ
รสชาติไม่มีไม่ติดเลย นี่อะไรอ่ะ
เขาไม่รู้จังหวะปลา
ไอ้ล่ะอยู่ใส่ล่ะตรงนี้
เรารอจังหวะมัน
รอรอพักรออีกพัก
อืม
ลงที่เก่าอย่างเงี้ยเนี่ยนี่เนี่ย
ที่เก่านี่แหละ
ลองเจี๊ยบๆจะมากันลงเลยกันเนาะ
ปลากระบอกมันเข้าข้าง
อืม
มาแล้วบ่เขาแล้วโอ้แน่นอนนี่เดี๋ยวเอาเวนเนาะกันเอามาเป็นอย่างนี้เนาะ
ในเว้ย
อืม
แต่ก่อนนะนะ
นี่แหละไอ้บอกต้องเขียนไอ้บอกเลยเขียนไอ้บอก
ไปก่อนเดี๋ยวซ่อมแหก่อน